จักน้ำจักน้ำดอก
สาม
มันบ่ม่วนบ่ย้าน
หลายหนึ่งเหี้ย โอ้ย
โอ้กูเมีย
กูเศร้าเกียร์ดอก ติดเลย อ่า
มันอืดหม่องเกียร์ติสัว
จักออกมา
กูรุนกินเรียนอยู่อันนี้มันเกียร์กูโดนกินเรียนอยู่
เฮ้ยนี่นะ เฮ้ยกูรู้ดียิ่ง นึกปัดเอารถฮะ
เขาเจ้าบ่เห็นเนาะ
เฮียบัน
มันอยู่เลิก นี่แล้วก็มีตีมาวัน
เออ
มันแจก โอ้ยอาจารย์เออเหยียบป่ามันเปล่าหลาย
โอ้ย
คุณน่ะ เปล่านี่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 เออหั่นละ
มันไปเกี่ยวกันอิหยังกระดอก
โอ้เหม็นจัก
เปื้มมึงคือว่าถ่ายคลิป
เอ้าใช่ใช่ใช่ข่อยแน่เจ้าน่ะ
บ่
โอ้ย
ไปแล้วงามไหม
ไปเนี่ย
ดอกไงเนาะ
เร็วๆกำลังแย่งกันอยู่ พากันเฮ็ดหยัง
โอ้ย
เอาอีกแล้วญาติกันอีกแล้ว
มี
มันมีจุ่มเดียวคนเดียวนี่
เห็นนะครับ โอ้ย
คุณละเมีย
หาดีๆหาดีๆหาแต่ซาบานนี่ โอ้ย
โอ้
แต่วูบวูบอยู่
เมียดิ
เห็นนะครับ
จุดกูดหยิบหยิบ
เอาไปส่งกีบโซ่ตุ้มพาน่ะ โอ้ยเบิ้ม
เนี่ย
อู้นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ปลากระย้อมปลากระย้อมมาจากเดียวบ่เสีย
โอ้ยอยากไปหาเด้อล่ะ
วูเอาวูเอาเว้ย
มือมือหน่อยบ่สู่เขาเหรอ
อ่ามือไว้ฮะ มึงเกี้ยขึ้นมึงจอบด่ากู